สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศที่บ้านตัวเล็กนะคะ ลมพัดแรงมาก มืดๆคล้ำๆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ขนาดตอนนี้แค่4 โมงเย็นเองนะ แต่มืดมากๆเลย ยายปุ่นมองฟ้าฝนเหมือนจะตกก็เลยรีบหุงข้าวเลยค่ะ เราหุงข้าวด้วยเตาถ่านกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังสุมไฟอยู่ พอสุมไฟติดแล้วแล้วก็มาหุงข้าวกันเลยค่ะ หุงไว้แบบนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวมันก็สุกเอง พอมันเริ่มสุกแล้วเราก็แค่ลดถ่านมันออกแค่นั้นเองนะคะ แล้วตอนนี้ยายปุ่นดูเหมือนว่าฝนจะตกก็เลยรีบไปเก็บฟืนเข้าบ้าน แกกลัวเสียงฟ้าร้องค่ะ แกก็เลยเอาผ้ามาโพกหัวไว้ พอยายปุ่นเก็บฟืนเสร็จแค่นั้นแหละค่ะ ฝนตกลงมาอย่างแรงเลย ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ ดูสิคะทุกคน ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ ตกหนักมากๆ ไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันแรงเหลือเกิน สักพักหนึ่งฝนก็หยุดแล้วค่ะ ตัวเล็กก็เลยมาทำกับข้าว ตัวเล็กก็เลยทอดน่องไก่ให้เด็กๆกินค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะคะสำหรับหน้าฝนแบบนี้ เห็นน่องไก่มันอยู่ในตู้เย็นนะคะ ตัวเล็กก็เลยเอามาทอดให้เด็กๆกินซะเลย เด็กๆก็ชอบกินด้วยแหละค่ะ เพราะว่าเขาชอบให้ทำกินบ่อยเนาะ น่ากินมากเลย แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็มานั่งดูตัวเล็กทำกับข้าวอยู่นะคะ ไม่รู้ว่ากลัวฟ้าร้องอะไรขนาดนั้นถึงต้องโพกหัว น่องไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วเมนูต่อไปยายปุ่นก็จะผัดกะเพราลูกชิ้นใส่หมู ฝนตกแบบนี้เนาะ ไปหาซื้อกับข้าวที่ไหนก็ไม่ได้ ก็เลยต้องหารื้อของในตู้เย็นแหละค่ะมาทำกิน เห็นว่ามีลูกชิ้นมีหมูก็ทำไปค่ะ เมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อยมากๆเลยนะ ลูกชิ้นเนี้ยเป็นลูกชิ้นหมูนะ มันรสชาติอร่อยมากๆเลย ตัวเล็กก็ชอบนะ บ้านตัวเล็กนะตั้งนานนะคะ ฝนเพิ่งตก เห็นที่อื่นเขาตกกันลืมๆ แต่ว่าบ้านตัวเล็กมันเพิ่งตกตอนนี้นี่แหละค่ะ มีหน้าล่ะวันนี้ตอนกลางวันตัวเล็กรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลย ปกติอาจจะนั่งเล่นใต้ต้นไม้มันก็จะลมพัดเย็นสบายนะคะ แต่วันนี้นั่งยังไงก็ไม่เย็นนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวมากๆ ตัวเล็กก็ไม่นึกว่ามันจะฝนตกนะคะ ตัวเล็กแค่พูดเล่นๆว่าร้อนขนาดนี้ฝนน่าจะตกแน่เลย พอตกเย็นมาฝนมันตกจริง ๆ ด้วยค่ะ ตกมาแบบนี้ก็ดีนะคะ ต้นไม้มันจะได้เขียวชอุ่ม วัวควายก็จะได้มีหญ้ากินเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะมันก็กินแต่ฟางเนาะ สงสารมัน ตกมาแค่นี้ก็ดีค่ะ ดีกว่ามันไม่ตกเลยเนาะ โอ้โห พูดไปพูดมาผัดกะเพราลูกชิ้นของเราก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ แล้วเมนูต่อไปก็คือผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งกินอีกแล้ว แม่เก็บมาจากนานะคะ เพราะว่ายอดมันเยอะแยะเลย ไม่เก็บก็เสียดายนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้น ยิ่งวันนี้ฝนตกนะ คอยดูสิมันจะเกิดขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยค่ะ ยอดอ่อนๆมัน ยิ่งสระน้ำที่นานะมีแต่ผักบุ้งแทบจะไม่เห็นน้ำอยู่แล้ว ถ้าใครอยากกินผักบุ้งกรอบอร่อยก็ไปเก็บได้นะคะที่นา ไม่ห่วงหรอกนะคะ แบ่งกันกินได้ ขนาดตัวเล็กนั่งเด็ดอยู่นะคะ ตัวเล็กไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนทิ้งเลย เพราะว่ามันอ่อนทุกอันเลย แต่ตัวเล็กก็เลือกเอาอันที่มันอ่อนที่สุดเลยนะคะ ฝนมันตกเพิ่งหยุดเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายดีค่ะ ไม่ร้อนเลย ตัวเล็กอยากให้กลางคืนมันตกอีกอ่ะ ตัวเล็กอยากนอนฟังเสียงฝนมาก ถ้ามันตกอีกนะ ตัวเล็กว่ามันดีมากๆเลยนะ ตัวเล็กกลัวแต่มันจะไม่ตก คอยดูสิคะทุกคน ฝนตกแบบนี้จุดจีมันก็จะขุดรูแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ามันมีจุดจีนะ ตัวเล็กจะพาทุกคนไปขุดจุดจีนะคะ มันก็น่าจะมีแหละค่ะ เพราะว่าฝนมันตกแล้วเนาะ ทุกทีมันแห้งแล้งนะ มันก็เลยไม่มีเลย ตัวเล็กก็ปรุงผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเล็กก็มาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็เขี่ยๆกระทะนิดนึง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็จะเอาผักบุ้งใส่ลงไปแล้วล่ะค่ะ ดูสิคะทุกคน ผักบุ้งของตัวเล็กสีสันน่ากินมากๆเลย ผักบุ้งไฟแดงค่ะ ตอนนี้มันก็คือหอมมากๆเลยนะคะ ผักบุ้งเนี่ยผัดคลุกเคล้าแป๊บเดียวก็สุกแล้ว แล้วตัวเล็กก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟไปเลยจ้า ดูสิคะทุกคนมันหน้าตาน่ากินมากๆเลย เมนูกับข้าวในวันนี้ ก็มีผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้นใส่หมู แล้วก็ทอดน่องไก่จ้า ตอนนี้ก็มีรถขายกับข้าววิ่งผ่านหน้าบ้านนะคะ ยายปุ่นก็ซื้อกับข้าวเนาะ รถขายกับข้าวก็มีของขายเยอะอยู่ค่ะ ฝนมันหยุดปุ๊บแกก็มาขายกับข้าวเลยค่ะ ส่วนตัวเล็กนะซื้อส้มเขียวหวานนะคะ มันหวานมากๆเลยมาหมาเห็นรถขายกับข้าวมาก็วิ่งหน้าวิ่งหลังเลยค่ะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อกับข้าวไกล ซื้อใกล้ๆนี่แหละค่ะสบายที่สุดแล้ว สภาพหลังฝนตกนะคะ น้ำท่วมถนนหน้าบ้านตัวเล็กแล้วค่ะ ถ้าฝนตกมาทีไรอะตรงนี้อะน้ำท่วมประจำเลย นู่นตาก้านก็มาจากนานะคะ แกมากินข้าว เจ้ามาหมาก็ไปรอรับใหญ่เลยค่ะ ตั้ง4ตัวแน่ แกก็มากินข้าว พอกินข้าวเสร็จแกก็ไปนอนเฝ้าวัวที่ทุ่งนาเนาะ ส่วนเด็กๆนะพอฝนตกแค่นั้นแหละค่ะ ก็พากันมาเล่นน้ำฝนใหญ่เลย พากันเล่นดินเปื้อนๆ แล้วก็พากันมานั่งเล่นน้ำฝน
ดอกไม้ที่ตัวเล็กปลูกไว้เนาะ ดูสิคะมันออกดอกเต็มเลยค่ะ ตัวเล็กปลูกเล่นๆนะคะ แต่มันก็เกิดอยู่ นี่คือต้นเศรษฐีนะ ตัวเล็กก็เอามาปลูกไว้เหมือนกัน ตอนแรกอะต้นมันตายแล้วนะ แต่ตัวเล็กเอามาปลูกใหม่ค่ะ มันก็เลยเกิดสวย ต้นนี้ก็เกิดสวยมากๆเลยค่ะ พอมันโดนน้ำฝนแล้วมันก็จะเขียวกว่านี้อีกเนาะ ปกติตัวเล็กก็รดน้ำมาทุกวันอยู่นะคะ แต่มันไม่ค่อยสดชื่น มันไม่เหมือนกันกับน้ำฝนเนาะ ดูสิคะทุกคน หนองน้ำบ้านตัวเล็ก น้ำมันลึกมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีอ่ะ น่าเดินเล่นมากๆเลย พอถึงเวลา 6:30 แล้วก็มาล้อมวงกันกินข้าวอีกแล้วค่ะ มาจ้าทุกคน มากินข้าวด้วยกัน กับข้าวอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน